ได้สูตรมาไสครับตะปูตะปูอยู่บ่
สูตร แต่ปูแต่ปูพุ่นล่ะจ้า
แต่พ่อแม่สอนให้แซ่บมาก
จ้าพ่อแม่สอนให้นี่ล่ะ
โอ้ ต้มพร้อมบ่ครับ
แม่นจ้า
ว้าวซิมต้มน้ำครับ
จ้าสูตรบ้านๆเฮานี่ล่ะ
โอ้แซ่บครับ
อันใดก็สูตรบ้านๆสูตรเฮ็ดเองเบิด
เนื้อออกมาจะเคียงเลยครับ
เอามาตั้งแต่เขียงอันแม่ยายหวังจ้ะ
โอ้แซ่บครับ
บ้านหนองกรุงน้อย ของแม่ยายหวัง เป็นซอยนะจ้ะ
ได้ครับเนี่ยมีกล้วยด้วย ฝานี้มันใส่นี่ไปอย่างงามเลย มีสาวๆด้วยทางนี้
เปิดท่าละพ่อเดือนอยู่
แล้วพ่อเดือน
จ้าแมน
ขายยางจักบาทเหรอครับ
ไอ้ก้อยก็ชุดละ60 บาท
ครับ ต้ม
ต้ม50ค่ะ
ปลานิ่นเนี่ยครับ
ปลานิลไอ้ปลาเผาชุดละ150ถ้าสดก็กิโลละ90 บาท
ตำบักหุ่งมีบ่
ตำบักหุ่งบ่มีจ้า
เซียนแล้วครับ
เพราะว่าเฮ็ดคนเดียวมันบ่ไหว ผู้ซอยก็บ่ใครมี
ขายดีอยู่บ่ครับ
กาได้ขายดีจ้ะพอได้ขายแต่ละมื้อ
โอ้กินเพียด้วย
เพียสดสด
อร่อย
สดสดจ้ะ
มีแนวจวดอยู่บ่ครับ
เนื้อจวดบ่มีนะจ้ะมีแต่ลูกค้าเพิ่นสั่งมาก็จะไปซื้อมาให้เพิ่น
<laughs> สายจวดครับสายจวด
ต้องมีเด้
โอ้ยเข้ากันไปยังนะครับเนื้อสดจังซี่
แม่น
ทางนี้เลย โอ้ยน่ากินครับมีทั้งเพียทั้งเลือด
แม่นจ้ะ ผงนัว
คั่วเองครับ
ข้าวคั่ว
หอมๆเลย โอ้สูตรนี้แซ่บครับข้าวคั่วหลายก็
อันบ้านๆเด้อจ้ะเผ็ดบ่
ครับ เอานิดนึงครับผม
อีกนิดนึงเนาะ
สูตรแม่ค้าเลยครับ มีสำเร็จด้วย ปลานิดนึง
ไป
เนื้อหอมมาก
เนื้อเขียงนี่งามจ้ะ
ได้กินกับหูแล้วแบบหิวเข่าเลยไหมครับเนี่ย
แม่น เคยไปเอามาหลายเขียงแล้วแต่ว่าเขียงนี่เพิ่นมันก้อยมันแซ่บนะ
แน่นครับ
ชิมบ่
บอกครับเสียฝีมือเดี๋ยวรอกินเลย ต้มด้วยนะครับ
จ้ะ
ต้มบ่เอาขมนะครับผม
จ้ะเอาต้มธรรมดาเนาะ
ครับต้มธรรมดา
เอาเบอร์โทรเขียนไว้ให้เด้อจ้ะมีกระดาษบ่ จ้าจ้าจ้า จ้าขอบคุณค่ะ ได้ยินเพิ่นเว้าอยู่
ห้องเย็นใจดีว่ะ สวัสดีครับผม นะครับพามาลองแบบ ร้านใหม่ ยังบ่ถึงเดือนเลยครับผม ขออนุญาตแบบ ลองก้อยก่อนเลยครับน้ำหมัก ที่เพิ่นแบบหั่นนะครับผม เขียงเนื้อยายหวังเนื้อดัง เขตสามชัยครับ แซ่บมาก แซ่บจนหวานครับผม หอมคือเพื่อ ขมจนหวานตรงเฉียวเอิ้น ผักหอมไม่หลายจั่งสิแฮ่งแซ่บเด้อครับ ฝีมือจริงครับแวะมาซิมเบิ่ง เบิ่งที่เพิ่นใส่เพี้ยสดๆใส่บีก็รู้แล้วว่าแซ่บขนาดใดข้าวคั่วพริก คั่วใหม่ๆ ทีเด็ด เผ็ดเบิ่งก่อนครับ เอาพริกฤดูนี้ เผ็ดรุนแรง ผักสดมาก ครับ ปลา ก้อยนี่มันผ่านธรรมดาครับผม แซ่บมากมายมหาศาล เบิ่งต้มครับต้มมันบานมาที่นี่ อู้ยให้เบิ่งใกล้ๆครับ ขาดแต่แนวจวด ให้เขาล้างๆก็ครับล้างดื่มได้แบบพวกเรามากินได้สั่งก้อยสั่งลาบปลานิ่นจบเลย อาหารนี่การันตีเลยผมเองเลยครับผม ฝีมือมาก ครับ กระดูกอ่อนตรงน่าจะเป็น สามชั้น เนื้อจิตมัน แซ่บมาก ข้าวเหนียวข้าวไหม้ไปที่นี่ ยังไม่รู้ก่อน โอ้สุดยอดแซ่บทุกอย่าง ทั้งก้อยทั้งต้มเลย ฝีมือจริง เนี่ยสับบ่ขาดจั่งซี้ แม่กับพ่อเอิ้นว่าหยังวะ แก้วจุงอิหยังอย่างเนี่ยเพิ่นว่าแบบประมาณแบบว่า แก้วจูงมาอิหยังอย่างครับผมจำบ่ได้ จั่งซี้จั่งแซ่บเพิ่นว่า อื้อหือ อืม ว่า อืม ผักมีแต่งาม กินต้นมันดอก อยากเอาหากมัน มาเฮ็ดเมนูอยู่บ้าน <laughs> หากผักชีบ่มีพอดีดอกครับผม อืม สุดยอด เครื่องในครับเนี่ย ว้าวมาก จะให้แซ่บจั่งซี้ครับผม เฮ็ดแซ่บอีหลีเดะครับ รับรองบ่ปิดง่ายครับร้านแซ่บจั่งซี้ อื้อหือ แซ่บจริง แจ่วก็ยังแซ่บครับผม รับประกันได้ครับบ่แม่นว่าแซ่บแซ่บอย่างเดียวครับ แซ่บมาก สุดๆ โอ้พริก3ลูกเมื่อกี้นี่แรงอีหลี นะครับ อื้อหือ สูบประจำ พื้นที่นี้ได้เลย ร้านที่ใกล้สวนผมนะครับ หมู่บ้านนี่ครับหมู่บ้านสวน Luk Esan ครับ บ้านสามชัยและบ้านป่าม่วง ฟังเดียวกันลงอีกหน่อยกับร้านลาบลุงไล่ครับไปอีกหน่อยกับสวน Luk Esan จากมากมายมหาศาล บอกไปเลย คิดฮอดก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเลย โหระพาหอมรุนแรง แซ่บดีครับผม ธรรมดาผมกินก้อยซอยบ่ได้เก่งทีเดียวอันนี้แซ่บมากเลย ครับผม แซ่บมากเลย ต้ม จ้ำแจ่วขมพอดีเลย มีความสุขมาก เบามากครับ เยี่ยมแบบ เผ็ดรุนแรง นะครับ อันนี้เนื้อติดมันดีๆเลย เพอร์เฟกต์ เมื่อลงหาเขาอัตโนมัติเลย เหลือแต่สิ้นบ่ว้าวไหนเลยครับแต่ว่าแซ่บมากเลยครับผม ทีเด็ด แจ่วขมมาทาลงไป ตักเลยครับที่นี่ เข้าตามให้หน่อย เนื้อ ต้มแซ่บดีครับผม ผมว่าแซ่บทุกอย่าง ปลาเผาอย่างมันฝีมือจากรุ่น ฝีมือครับแบบมากมายมหาศาล ไปนะครับผม ฟิน แซ่บจริงครับครับนั่งกินหลังร้านเลย ไม่เหลือให้เลย ร้านลาบริมทางครับผม เนื้อวัวสดต้มแซ่บปลาเผาปลานิลสดนะครับ ทางไปอำเภอสามชัยประมาณ1 กิโล